สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ กับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินทำเลทองอีกแปลงหนึ่งนะครับผม เหมาะสำหรับการ ทำบ้านสวน รีสอร์ท หรือแม้แต่ลานกางเต็นท์นะครับ ที่ดินแปลงนี้ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะครับผม ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่4ไร่นะครับ หน้ากว้างยาวตามถนน 200 เมตร ลึก 40 เมตร แบ่ง 1 ไร่ขึ้นไปนะครับ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็สะดวกนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง ท่านจะเดินทางมาจาก เส้นถนนบ้านนาแก่งคอย ถนนสี่เลน ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือท่านจะเดินทางมาเส้น บ้านนาชะอมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เข้าออกหลายเส้นทาง เพราะว่าถนนเส้นนี้ จะวิ่งเข้าไปในแหล่งท่องเที่ยว ท่านที่ต้องการบ้านสวนนะครับ เหมาะมากๆนะครับผมกับที่ดินแปลงนี้ ปลูกไม้ผลไม่ว่าจะเป็นทุเรียน มะยงชิด กระท้อน หรือแม้แต่ผลไม้ต่างๆนะครับ เพราะว่าที่ดินแถบนี้อากาศเย็นสดชื่นนะครับ ทำให้ ไม้ผลที่เราปลูกไว้นะครับ เติบโตแล้วก็มีรสชาติดีนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0887902134 นะครับ หรือท่านจะติดต่อมาอีกช่องทางก็ได้นะครับ Line Facebook YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงให้ท่านได้ชม เรื่อยๆเป็นประจำนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชม ที่ดินกับเรา ทางช่อง ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก เป็นประจำนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข มีแต่ความปลอดภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ